ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็อยู่ด้วยกัน กับผม soyodong Slagger เออทำไมวันนี้แนะนำตัวก่อน แนะนำชื่อเกม <laughs> โอเค ช่างมันไม่เป็นไร <laughs> ก็อ่าเราก็อยู่กันในเกม Play Together นะครับ กับผม soyodong Slagger แหมอันนี้ถือว่าปกติเนาะ โอเค ก็สำหรับวันนี้มันก็มีของขวัญสุดพิเศษแล้วกัน ก็อาจจะเป็นของที่ ผมคิดว่า ผู้พัฒนาเกมนะเขาน่าจะแบบเอาใจสายฟรีบ้างนะ ก็คือจะเป็น ชุดเซตแน่ชุดเซตชุดเซต ที่เอามาไว้ในร้านค้านะครับ เห็นปะครับ ก็คืออันที่สามเนาะ เชอร์รี่มัฟฟินนะครับแพ็กเกจเนี่ยเออใช้เวลาเออมีระยะเวลาในการซื้อขายเนี่ยหกวันนะครับ โดยใช้ star นะก็คือสกุลเงินในในเกม Play Together นะครับ ก็คือใช้ star เนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย เออ ก็คือผมว่าก็ก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับ ของถูกก็ไม่ได้แพงมากขนาดนั้น เออ ก็ เนี่ยของอื่นๆมันก็จะใช้เงินซื้อใช้เพชรซื้อใช่ไหมแต่อันนี้มันใช้ star ซื้อ ก็โอเค ก็ ผมก็ว่าจะซื้อเก็บเก็บชุดนี้ไว้แล้วกัน ผมอ่ะจะพยายาม มีเซตชุดอะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ซึ่งเซตล่าสุดที่ผมใส่มันเป็นเซตยูนิคอร์นใช่ปะผมว่ามันสีชมพูมันน่ารักดี ผมก็เลยยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงกิจกรรม วันวาเลนไทน์ไง ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนชุดอะไรเลย แต่แต่ผมจะซื้อชุดนี้เก็บไว้ก่อน แล้วก็จะไปเปลี่ยนใช้อีกทีอ่ะ น่าจะช่วงประมาณเดือนมีนาแล้วกัน ช่วงเดือนมีนาผมจะมาใส่ชุดนี้นะครับ เออ ก็ถามว่าน่ารักไหม มันก็น่ารัก มันน่ารักนะ มันเป็นของ และอีกอย่างหนึ่งคือชุดเนี่ย มันเป็นชุดสี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ของสีม่วงเนี่ย สองชิ้น แล้วก็สีฟ้าหนึ่งชิ้นก็คือรองเท้าเนาะ ก็คือหมวกกับ เสื้อเนี่ย จะเป็นสี สีม่วงเนาะ แล้วก็รองเท้าเนี่ยจะเป็นสีฟ้า ก็คือสีม่วงก็จะเป็นของที่หายากนั่นเอง เนาะ ถ้าผมเข้าใจ เข้าใจถูกนะ <laughs> ก็สีฟ้าก็จะลองลงมา ลองมาลงมาก็สีเขียว สีเขียวแล้วก็สีพื้นหลังสี สีปกติอะที่มันไม่มีสีอะไรเลยอะเออ เป็นสีเหมือนสีพื้นๆอะเออ นั่นแหละ สีนั้นนะมั้ง อืม ก็โอเค เดี๋ยวผมกดซื้อเลยแล้วกัน ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย สตาร์นะครับ เขาก็บอกอ่าทำการซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ของมันก็จะไปอยู่ในข้อความนะครับ ซึ่งโอเค พอเรากดเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็ปิดออกไป ปิดออกไป ของที่ไปอยู่ในข้อความนั่นคืออยู่ที่โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ข้อความเห็นไหมครับ เราก็จะมีชุดละ แล้วก็กดรับกันเลย แล้วเราก็มาเช็คของว่า เอ้ย ทั้งสามชิ้นเป็นอะไรนะ อ่าครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ของก็เรารับเรียบร้อยแล้ว มันก็จะไปอยู่ในอ่าโทรศัพท์นะครับ คุณได้ยินเสียงเสียงรถไหม <laughs> มันจะมีเสียงรถเข้าแทรกเข้ามาใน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 ที่ผมอัดนะ ตลอดเลย เพราะว่าบางทีผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะเบิ้ลทำไมเหมือนกัน <laughs> ขี่เฉยๆก็ได้ <laughs> จะเบิ้ลในท่อเสียงดังทำไมไม่เข้าใจ อ่ะก็เนี่ยครับ เราก็เข้าไปดูที่อ่าตกแต่งนะ เออเนี่ยของมันก็จะมีอยู่สามชิ้น เนี่ยแล้วก็กดใส่อ่ะใส่หมวกใส่ชุดใส่รองเท้านะครับ เนี่ยชุดก็จะประมาณนี้น่ารักแบ๊วๆใสๆเออเหมาะกับคนน่ารักน่ารักอย่างผมเลย เฮ้ก็แต่ผมอาจจะยังไม่ <laughs> ไม่เปลี่ยนชุดนี้หรอก จะเอาไปใช้อีกทีคือเดือนมีนานะครับ ในตอนนี้ก็จะใช้แค่ชุดชุดชุดยูนิคอร์นเก่าไปก่อน แต่หัวไม่ใส่ยูนิคอร์นนะ ก็โอเคสำหรับชุดมัฟฟินนะครับเชอร์รี่มัฟฟินอ่าการรีวิวชุดใหม่ก็น่าจะมีประมาณนี้นะเออสำหรับสายสายฟรีนะครับ ก็ไปเลือกซื้อกันเลยนะ <laughs> ก็ <laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เช่นเคย ขอบคุณครับ